การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำนาจเจริญ ตั้งอยู่เลขที่ สี่ศูนย์ศูนย์ หมู่ สิบสาม ตำบลบุ่ง อำเภอเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ มีพื้นที่ให้บริการน้ำประปาครอบคลุม สี่ อำเภอได้แก่ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ อำเภอลืออำนาจ อำเภอพนา อำเภอป่าติ้ว มีผู้ใช้น้ำทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง ราย ภายใต้การบริหารงานโดย นายนิโรธเที่ยงจิต ผู้จัดการ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กปภ.สาขาอำนาจเจริญ มุ่งมั่นที่จะพัฒนาคุณภาพน้ำประปา และการบริการอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ได้มาตรฐานตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ ซึ่งจะเห็นได้จากการผ่านการรับรองโครงการเชื่อมั่นในคุณภาพน้ำ Water is Life จากกรมอนามัย และผ่านการรับรองมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามีการดำเนินการด้านกายภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน จี อี ซี ซี ทั้ง สิบสี่ ข้อดังนี้ เปิดให้บริการนอกเวลาราชการ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที และบริการโดยไม่หยุดพักกลางวัน มีระบบขนส่งสาธารณะที่สามารถเข้าถึงสถานที่บริการได้อย่างสะดวก มีป้ายสัญลักษณ์ ป้ายบอกทิศทางที่ชัดเจน เพื่อให้เข้าถึงจุดบริการได้โดยง่าย หน่วยงานมีการออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ และผู้สูงอายุ ตามข้อกำหนดของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการที่ชัดเจน ทำให้ผู้รับบริการได้รับบริการอย่างสะดวกและรวดเร็ว มีการจัดสรรขนาดและพื้นที่อย่างเหมาะสม สะดวกทั้งผู้ให้บริการและผู้รับบริการ มีการแสดงสัญลักษณ์ในจุดอันตรายหรือจุดสำคัญตามหลักสากล จัดให้มีแสงสว่างในพื้นที่บริการอย่างเพียงพอตามหลักอาชีวอนามัย มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่สอดคล้องกับผลสำรวจความต้องการของผู้รับบริการ ห้องน้ำที่สะอาดและถูกสุขลักษณะ โดยมีการกำหนดผู้ดูแลความสะอาด และมีตารางควบคุมการทำความสะอาด จัดให้มีระบบคิว เพื่อการให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดแรกรับคัดกรอง เพื่ออำนวยความสะดวกและแนะนำการบริการ การประเมินความพึงพอใจณจุดให้บริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวกต่อการประเมิน กำหนดพื้นที่ภายในหน่วยงานให้เป็นเขตปลอดบุหรี่ทั้งหมด เกณฑ์ด้านคุณภาพ ส่งเสริมให้มีการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน ควบคู่กับการสร้างจิตสำนึกให้พนักงาน หันมาใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อาทิ รณรงค์ให้ใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัด โดยตั้งอุณหภูมิเครื่องปรับอากาศที่ ยี่สิบห้า องศา และกำหนดเวลาปิดเปิด มีการประชุมผ่านระบบ conference และระบบออนไลน์ ใช้ระบบหนังสือเวียนอิเล็กทรอนิกส์ รณรงค์ให้พนักงานใช้กระดาษ reuse เพื่อลดการใช้กระดาษ ใช้พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ในตู้ควบคุม ดี เอ็ม เอ ในระบบควบคุมน้ำสูญเสีย มีการสำรวจความต้องการของผู้มารับบริการ โดยครอบคลุมทุกประเด็นของเกณฑ์ จี อี ซี ซี เพื่อนำผลสำรวจมาวิเคราะห์และออกแบบการบริการ มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ กปภ.จัดให้มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการเพื่อรักษาสิทธิประโยชน์ของลูกค้าผ่านทางโทรศัพท์ เอส เอ็ม เอส ไลน์ และหนังสือแจ้งเตือน ภายใต้กรอบแนวคิด พี ดับเบิลยู เอ Always On ผู้ใช้น้ำสามารถใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ได้ อาทิ ยื่นขอติดตั้งน้ำประปาออนไลน์ จ่ายค่าน้ำออนไลน์ เป็นต้น มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งการรับเรื่องร้องเรียน ตามความต้องการของผู้รับบริการ อาทิ Facebook การประปาส่วนภูมิภาคสาขา
อำนาจเจริญ
พี ดับเบิลยู เอ ไลน์ Official และ ไลน์ กลุ่มของผู้ใช้น้ำ จัดทำแผนการดำเนินงานศูนย์ราชการสะดวก โดยมีการกำหนดระยะเวลาและมีผู้รับผิดชอบที่ชัดเจน รวมถึงติดตามความก้าวหน้าเป็นระยะ ส่งเสริมให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในองค์กร ผ่านโครงการ Morning Talk และ On the Job Training มีแผนบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการในภาวะฉุกเฉิน โดยมีการปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ รวมถึงมีการฝึกซ้อมและสร้างความเข้าใจกับพนักงานที่เกี่ยวข้อง มีการประเมินและวิเคราะห์อัตรากำลังให้เหมาะสมกับจำนวนงาน เพื่อให้ได้งานที่มีประสิทธิภาพ มีเทคโนโลยีสารสนเทศที่มีระบบจัดเก็บและวิเคราะห์ฐานข้อมูลที่จำเป็นเพื่อการดำเนินงาน เพื่ออำนวยความสะดวกในการให้บริการ อาทิ สารสนเทศผู้ใช้น้ำ ซี ไอ เอส ระบบแผนที่แนวท่อ จี ไอ เอส และระบบติดตามมาตรวัดน้ำเพื่อค้นหาสถานที่เป็นต้น การประปาส่วนภูมิภาคสาขาอำนาจเจริญ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อความพึงพอใจของลูกค้า และรักษาไว้ซึ่งมาตรฐานดัง วิสัยทัศน์มุ่งสู่องค์กรที่เป็นเลิศและยั่งยืน ด้านการให้บริการและบริหารจัดการน้ำประปา